ค่ะ มีความสุขค่ะ เห็น เห็นคนที่นี่เขาก็ใจดีค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีน้ำใจค่ะ <chuckles> พูดเพราะค่ะ
อื ม
ชอบความเป็นพี่เป็นน้องของที่นี่อะค่ะ
อืม
คือว่าประทับใจความเมตตาของเจ้าพนักงานนะครับ
ค่ะ
เรามาอยู่ที่นี่แล้วจิตใจเราแบบอ่อนโยนลงแบบว่า เออ แบบใจเย็นขึ้นน่ะค่ะ
ความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือและแบ่งปันเป็นผู้ให้ด้วยใจของชาวบุญนิยม ในทุกๆปีของเทศกาลงานเจ จะมีพ่อค้า แม่ค้านำอาหารเจมาจำหน่ายบริเวณหน้าร้านเป็นประจำทุกๆปีค่ะ คุณสุรินทร์สว่างใจและภรรยา หนึ่งในผู้ค้ารายใหม่ เล่าให้เราฟังว่ามีอาชีพขายหมูย่าง และขนมโมเลอยู่แถวหน้าโรงเรียนเตรียมอุดม กินอาหารเจมาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ แต่จะกินเฉพาะมื้อเที่ยงค่ะ เนื่องจากไม่ได้ทำอาหารกินเอง และในปีนี้มีความตั้งใจจะกินอาหารเจในทุกๆมื้อตลอด เก้า วัน จึงได้ปรึกษากันว่าจะไม่ขายหมูหรือของที่มีเนื้อสัตว์ตลอดระยะเวลาเทศกาลกินเจในปีนี้ มีคนแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ จึงได้เข้ามาติดต่อขอมาขายหน้าร้านอุทยานบุญนิยม ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
การที่จะมีไม่ต้องมาเสียค่าหน้าร้านเรา
ไม่เสียค่ะ
ให้เขามานั่งขายได้ฟรี
ใช่ มาขายได้เลยก็เป็นสีสันแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนกับเอื้อด้วยช่วยกันเนาะเขาก็มาเจ้าประจำทุกปี แต่ปีนี้รู้สึกจะมีเพิ่มรายสองรายนะเขาก็จะบอกต่อๆกันแล้วว่าเอออันนี้แล้วเขาก็อยากมาเขาจะมาประสานมาติดต่อเราแล้วก็ให้ให้ให้มาขาย
จากการได้พูดคุยทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ ที่นี่ไม่มีค่าเช่า หรือค่าใช้จ่ายใดๆ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องด้านนอก การค้าขายไม่ควรเอากำไรเยอะเกินไป ขายให้พออยู่ได้ ก็ได้นำแนวทางไปปฏิบัติ เวลาลูกค้ามาซื้อก็จะแถมให้ถุงละชิ้นสองชิ้น เพื่อเป็นการฝึกสละออก ขายขนมตั้งแต่หกโมงเช้า ประมาณบ่ายโมง ขนมที่เตรียมไว้ก็หมดค่ะ ก่อนกลับบ้านจะซื้ออาหารเจไปกินกับลูกๆทุกวันค่ะ
อยู่นี่แถมถุงละอันสองอันเดียวครับ
อืม
ท่านบอกว่าไม่ให้เอาเยอะ ผมก็เลย
เราก็ถ่าย ขายราคาบุญนิยมไปด้วยไหมคะเนี่ย
ค่ะ
จ้ะผมก็เลยแถมนะ
เลยแถมเยอะแต่ราคานี้เท่ากับปกติที่ขาย
จ้ะแต่แถมไป
แต่แต่ใช้วิธีแถมเอา
ค่ะ
ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในการที่ได้มาขายของบริเวณหน้าร้านแห่งนี้ แต่ก็ทำให้มุมมองของชีวิตเปลี่ยนไป มองเห็นโลกอีกมุมหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากความเป็นอยู่ที่เขาเคยได้สัมผัสมา การได้เข้ามาขายของ คบคุ้น และได้กินเจเพียงไม่กี่วันของคุณสุรินทร์และภรรยานั้น เขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเมตตาที่พี่น้องที่นี่มีให้ ทำให้จิตใจของตนเองเย็นตามไปด้วย ได้แนวทางไปปฏิบัติกับตนเองและชีวิตครอบครัวค่ะ
ผู้คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนแบบมีแนวทางเดียวกัน มีความคิดแนวเดียวกัน ก็คืออยากสงบ อยากอะไรไม่อยากเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็คือจะทำให้ใจเย็นขึ้นอะไรขึ้นนี่ค่ะ ที่รู้รู้สึกได้ก็คือตัวเราใจเย็นขึ้น
คุณหนุ่ยเป็นผู้ค้าอีกรายหนึ่ง ที่ได้เข้ามาขายอยู่หน้าร้านประมาณสองปีแล้ว รู้สึกประทับใจในความเป็นพี่เป็นน้องของที่นี่ จากการที่ได้มาขายของที่เทศกาลงานเจ ทำให้ได้คบคุ้น และได้เข้ามาช่วยงานอุทยานในทุกๆวันอาทิตย์ จนกลายมาเป็นจิตอาสาของที่นี่ค่ะ ได้มาช่วยงานในร้านเป็นประจำ
ชื่อหนุ่ยค่ะ
ชื่อหนุ่ยขายกล้วยปิ้งกล้วยทอดที่มา
ค่ะ ใช่ ขายกล้วย
มาคบคุ้นที่นี่ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
<chuckles> มารู้จักที่นี่ว่าเจปีที่แล้วค่ะก็รู้จักแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ขายมาปี อันนี้ปีที่สอง
เออ ค่ะ ปีที่สอง
อ๋อค่ะ
เราก็จะมาทำวุ้นตาลทุกวันอาทิตย์ให้ยายแจ้วขายเข้าวัดค่ะ แล้วก็มาช่วยนู่นช่วยนี่
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็จะเข้าไปแจกขนมใน ในวัด <chuckles>
การให้โอกาสกับผู้มาใหม่ ทำให้เกิดความคบคุ้น เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ให้เขาได้เห็นตัวอย่างที่ดีของหมู่มิตรดี พลังแห่งความบริสุทธิ์ เสียสละมีไมตรี เป็นแรงเหนี่ยวนำให้กับผู้ที่มีความตั้งใจ ฝึกฝน ลดละ การเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของเทศกาลกินเจปีนี้ ก็ได้เปลี่ยนมุมมอง แนวคิด ทำให้มีความเย็นสงบจากอารมณ์โทสะของตนเอง จากอานิสงส์ของการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีมุมมองที่เป็นสุข เห็นความแตกต่างกับชีวิตที่ผ่านๆมา มีสิ่งดีๆจากคนรอบข้างของตนเข้ามาในชีวิต ทำให้เข้าใจตนเองและมองผู้อื่นได้อย่างเป็นสุขและเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นค่ะ